สวัสดีครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ทุกคนครับวันนี้มาเจอกันใน รายวิชาของพละศึกษาครับ เรื่องที่เราจะเรียนวันนี้เป็นเรื่องของวอลเลย์บอลครับ ต่อจากคาบที่ผ่านมาครับ ทักษะเบื้องต้นของวอลเลย์บอลครับ การตบเป็นการตีลูกบอลอย่างรุนแรงเพื่อให้ข้ามไปฝ่ายตรงข้าม โดยผู้เล่นจะ วิ่งเข้าใกล้ตาข่ายนะครับย่อเข่ากระโดดลอยตัว และต้องไม่ให้ส่วนใดของร่างกายถูกตาข่ายจากนั้นใช้มือ ข้างใดข้างหนึ่งตีลูกบอลไปโดยตรงครับ ตามลักษณะของ รูปภาพครับ การกระโดดตบนะครับ ต่อไปข้อที่ 6 ก็คือการสกัดกั้นก็คือหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าการบล็อกนะครับเป็นทักษะที่จำเป็นในการเล่นวอลเลย์บอล ซึ่งมีวิธีการเล่นดังนี้ครับ ผู้ที่สกัดกั้นต้องเคลื่อนตัวเข้าใกล้ตาข่ายให้มากที่สุด ย่อตัวลงและสปริงข้อเท้ากระโดดให้สูงที่สุดนะครับ ชูมือทั้งสองข้างขึ้นเหนือศีรษะนะครับตามรูปภาพเกร็งมือสกัดบอล ที่มาจากฝ่ายตรงข้ามในขณะเดียวกัน ให้กดข้อมือเพื่อ เกิดการบังคับลูกบอล ให้ลงในแดนฝ่ายตรงข้ามนะครับ กติกาวอลเลย์บอลนะครับ ก็คือมีขนาดสนามวอลเลย์บอลประมาณ มาตรฐานนะครับ ตาข่ายทำด้วยวัสดุสีดำนะครับ ทีมชาย ขอบบนนะครับ สุดตาข่ายสูงจากพื้นประมาณ2 เมตร 43 เมตรนะครับ ทีมหญิงก็คือขอบบนสุดของขอบตาข่ายสูงจากพื้น 2.24 เมตรนะครับตามรูปภาพนะครับ ผู้เล่นในสนามมีทั้งหมดทีมละ 6 คนนะครับ ผู้เล่นแถวหน้า 3 คนผู้เล่นแถวหลัง 3 คนครับ ตาม ลักษณะภาพลูกศรชี้นะครับต่อไปก็คือลูกฟุตบอลลูกบอล นะครับหรือลูกวอลเลย์นะครับ เป็นลักษณะของทรงกลมทำด้วยหนังฟอกหรือหนังสังเคราะห์ที่ยืดหยุ่นได้นะครับ เส้นสนามกว้างประมาณ5 เซนติเมตรนะครับ เขตรอบสนามครับ ตามรูปภาพครับอันนี้คือสัดส่วนของ สนามวอลเลย์บอลและเป็นกติกาด้วยครับ อันนี้ก็เช่นเดียวกันครับการเสี่ยงนะครับ การเสี่ยงการเริ่มเล่นนะครับ นี่ตามรูปภาพครับ การชนะในแต่ละเซตนะครับทั้งหมด25คะแนนนะครับ ยกเว้นเซตตัดสินนะครับ ทีมที่มีคะแนนอย่างน้อยที่สุด2คะแนนนะครับจะเป็นทีมที่ชนะการแข่งขันในเซตนั้นนะครับ ถ้าทำได้24คะแนนเท่ากันนะครับจะแข่งขันต่อไปจนกว่าทีมใดทีมหนึ่ง ทำคะแนนนำอีกทีมหนึ่งอย่างน้อยที่สุด2คะแนนครับ ทีมที่ชนะได้3เซตนะครับเป็นทีมที่ชนะการแข่งขันนั้นๆนะครับ ส่วนในกรณีที่ได้เซตเท่ากัน2เซตเท่ากันนะครับ การแข่งขันเซตตัดสินก็คือเป็นเซตที่5นะครับจะแข่งขันเพียงแค่15คะแนนนะครับ และต้องมีคะแนนนำอีกทีมหนึ่งอย่างน้อย ที่สุดก็คือ2คะแนนนะครับ อันนี้ก็คือกติกาโดยรวมนะครับ การเปลี่ยนแดนก็คือจะเปลี่ยนเมื่อเสร็จสิ้นการแข่งขันในแต่ละเซตยกเว้นเซตตัดสินนะครับ เมื่อทีมหนึ่งทีมใดทำได้8คะแนนจะต้องเปลี่ยนแดนกันทันทีโดยตำแหน่งผู้เล่น จะยังเหมือนเดิมนะครับ การขอเวลาก็เช่นเดียวกันนะครับ ในแต่ละเซต ขอได้มากที่สุด ก็คือ2ครั้งครั้งละ30วินาทีนะครับ หยุดพักระหว่างเซตก็คือพักได้เซตละ3นาทีนะครับ ต่อไปก็คือเป็นใบงานครับ การตบวอลเลย์บอลมีวิธีการอย่างไรครับตอบมาครับ ต่อไปข้อที่2ก็คือการสกัดกั้นเรียกอีกอย่างว่าอะไรครับ ต่อไปข้อที่3ครับการหยุดพักระหว่างเซต หยุดพักได้เซตละกี่นาทีครับ ต่อไปข้อที่4ข้อสุดท้ายครับการขอเวลานอกได้มากที่สุดกี่ครั้งครั้งละ กี่นาทีครับ พบกันใหม่ชั่วโมงหน้าครับ ขอให้ทุกคนตั้งใจทำงานและดูแลสุขภาพด้วยครับ แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ